พี่เสกครับ ตอนนี้เลกสองผ่านไปหนึ่งนัดแล้วใช่ไหม
ครับ
เป็นไงบ้างกับผลงานพอใจหรือไม่อย่างไรครับ
ก็เสมอหนึ่งหนึ่งได้หนึ่งแต้มในบ้าน ถ้าจะเอาความพอใจอ่ะมันก็ก้ำกึ่งเนาะได้แต้มก็ยังดี
อืม
เพราะว่าคู่ต่อสู้ก็เคี่ยวนะ
อืม
ครึ่งหลังก็แย่เลยวันนั้นนะครับ แล้วก็นักบอลที่เราเอากลับเข้ามาเล่นใหม่ก็สภาพยังไม่ดีนะ
อืม
ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อครับครึ่งแรกเราทำพอใช้ได้ แล้วก็ครึ่งหลังเราเราเป็นรองพอสมควรครับ
ผลงานโดยรวมทีมตอนนี้อยู่อันดับเท่าไหร่ครับพี่
อันดับที่สามจากท้ายนะครับ ก็ก็อยู่ในกลุ่มสุ่มเสี่ยงนะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็ค่อนข้างจะต้องต้องระมัดระวังแล้วก็เอ่อเรียกว่าไงละเอียดครับ
อืม ตอนนี้เลกสองพี่เติมเข้าออกยังไงครับกับนักเตะ
ก็มีนักเตะต่างชาติหนึ่งคนที่เราจริงๆเราคุยกับเขาไว้นานแล้วนะครับก็เอามาใช้ในเลกสองก็เป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับที่มาจากอเมริกาแต่เป็นคนฝรั่งเศสนะเล่นใน
อืม
ในลีกของรัฐอ่ะนะ
อืม
เป็นเด็กโอแซเก่าอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ
มายัง
นั่นไงคนตัวสูงเบอร์ห้าครับเบอร์ห้า
เออตัวสูงที่สุดคนนี้
ครับสูงร้อยเก้าสิบแปด
ได้มาได้ไงครับ
ก็ติดต่อนะครับติดต่อผ่านเพื่อนที่เป็นเอเย่นต์นะคุยกัน
อืม
นะครับก็เราเชื่อใจเขาว่าน่าจะใช้ได้เราก็เลยให้มานะครับ
ครับ
แล้วก็มีเด็กเก่าเรานะครับมีนักรบมีธีรวัฒน์มีกวินมีธนงศักดิ์เนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อไปแล้ว นะ
อืม
ที่ที่เป็นเด็กชุดตั้งแต่นู่นเลยที่เราได้ไปแชมเปี้ยนลีกอ่ะ
แชมเปี้ยนลีก
นะนะ
อืม
ให้กลับมาช่วย
อ
เพราะเด็กเราเล็กจัดเลยนะครับตัวหลักเราบางคนอายุสิบหกเองนะครับมีสองคนที่ลงตัวจริงอายุสิบหกขวบ
ืม อืม อืม
แล้วก็มีเด็กอะคาเดมี่เรานะครับอายุสิบห้าหนึ่งคนแล้วก็อายุสิบเจ็ดอีกสามคนที่เอาขึ้นมาแต่ว่าแมตช์นี้ยังไม่มายังไม่ทันนะครับแล้วก็มีเด็กที่มาจากสโมสรทางภาคอีสานนะครับที่เราส่งชื่อไปแต่ว่าติดสอบน่าจะมาวันจันทร์อีกสองคนนั่นก็อายุเพิ่งจะสิบเก้าปีเหมือนกันครับ
อืม ครับ อืม
ก็คือเด็กเยอะครับส่วนคนแก่ก็ยังไม่พร้อมก็พยายามจะค่อยๆหลอมรวมไป
อืม คิดว่าเอาตัวรอดได้สบายๆไหมครับปีนี้ดูทรง
โอ้โหไม่มีคำผมไม่เคยมีคำว่าสบายสักปี
<chuckles>
นะครับไม่มีคำว่าสบายสักปีคือถ้าเราเราจะสบายนะเรารู้ตั้งแต่แรกเลยโดยการอะไรหนึ่งมีการซ้อมที่พร้อมเพรียง
อืม
มีคุณภาพผู้เล่นที่เรารู้รู้จักเขาอะว่าจะใช้เขาอย่างไร
อืม
มีเครื่องมือแล้วก็ตัวเด็กก็รู้ว่าเราต้องการอะไรก็คือเด็กที่เป็น
อืม
ดี เอ็น เอ เรานั่นแหละถึงจะเรียกว่าสบายใจได้แต่ตอนเนี้ยณเวลานี้เด็กเก่าเนี่ยเรา รู้คุณภาพเขาในอดีต แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยด้วยสภาพร่างกายเขาเนี่ยมันมันไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้แล้ว
อืม อืม
ไม่มีใครเล่นเก้าสิบนาทีได้นะครับ
อืม
มีมีธีรวัฒน์เนี่ยขอออกแมตช์ที่แล้วนะครับแล้วคนอื่นๆเนี่ยลงไปสิบ สิบห้านาทีก็ตึงกันหมดแล้ว
อืม
นะครับส่วนเด็กใหม่ก็มันเหมือนเตรียมไว้ในอนาคตอ่ะซึ่งเรา
อืม
เราเราหวังอย่างยิ่งว่าเราจะพยายามประคองให้มันรอด เพราะตอนนี้ Academy เรา
อืม
ก็เตรียมกันอย่างเข้มข้น
อืม
นะครับซึ่งผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะสามารถประคองทีม
อืม
รอจนกระทั่งเด็กคนนั้นโตได้ ถ้าคนนั้นโตรับรองว่าผมสบายใจได้นะ
อ่ะไหนประเด็น Academy ก็คือปีนี้เห็นขยับแบบเยอะเลย พี่ทำอะไรยังไงบ้างกับ Academy แต่ละชุดแต่ละรุ่นอะกับใคร
Academy ครับ
อืม
Academy เรามีอ่าเราทำมาเกือบสองปีแล้วนะครับเกือบสองปีเต็มๆนะครับก็ไปช้างภาคเหนือนี่เราได้รองแชมป์นะครับช้างจูเนียร์
อืม
ยู สิบสาม
อืม
แล้วก็พวกบอลนานาชาตินี่ก็มีแชมป์ดิวิชั่นสองมีรองแชมป์ ยู สิบหกดิวิชั่นหนึ่ง
อืม
นะครับแล้วก็เราก็แข่งรายการนานาชาติบ่อยครับเจอญี่ปุ่นเจออะไรเงี้ยเจอสโมสรชั้นนำบ่อยๆ
อืม
ส่วนบอล Youth Power นะครับ ที ดี เอส นะเราได้แชมป์
อืม
ยู สิบสาม ที่ภาคกลางตอนล่างไอ้ภาคเหนือตอนล่างเรากำลังจะไปแข่งที่สงขลานะครับในในปลายหรือต้นเดือนกุมภาต้นเดือนกุมภาไปไปแข่งที่สงขลา
อืม อืม มีทุกรุ่นอายุเลยเหรอพี่ทำเนี่ย
ครับ ครับมีตั้งแต่สิบสองขวบจนกระทั่งถึงสิบแปดแต่สิบแปดมีน้อยจะเป็นสิบเจ็ดเยอะนะครับไอ้ชุดที่เป็นความหวังจริงๆเนี่ยมันก็จะเป็นเด็กอายุน้อยๆจนถึงอายุประมาณสิบหกปี
อืม อืม อืม
นะครับที่เหลือเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามาตอนโตแล้วเนี่ยปรับยากหน่อยนึงแต่ก็พยายามจะช่วยเท่าที่จะเป็นไปได้ครับคนไหนพอมีแววเราก็จะใส่ชื่อเล่นแล้วก็เอามาซ้อมกับรุ่นพี่เพื่อยกระดับพวกเขา
อืม แล้วแบ่งเวลาการไปดูเด็กยังไงเนี่ย
บางทีก็ซ้อมสนามเดียวกันเลย
อืม
นะสนามสนามใหญ่เนี่ยเราก็แบ่งพอเรามีประตูสำหรับเล่น
อืม
small size
อืม
แล้วก็มีหลังประตูสำหรับเล่น coordination ซึ่งตอนนี้ที่สนามโรงเรียนสมเด็จย่าเนี่ยก็กำลังทำสนามไซส์เล็กขนาดหกสิบคูณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบคูณสี่สิบอะไรเงี้ยครับอีกสองสาม
อืม
สนามเพื่อที่ว่าจะได้เด็กจะได้มีสนามในการฝึกนะครับ
อืม อืม
ก็หวังครับว่าจะสร้างเด็กด้วย ดี เอ็น เอ ของเราเนี่ยนะอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับแล้วแล้วมันให้มีความชัดเจนเลยว่าเนี่ยแนวทางของของกำแพงเพชรของเศกสรรเป็นอย่างนี้นะแล้วเราหวัง
อืม อืม อีกกี่ปี อีกกี่ปีที่แบบจะ full เลย แบบมีต่อเนื่องมาเรื่อยๆเลย
ก็อีกสองสามปีนะสองสามปีถ้าแต่ทีเนี้ยเอาตรงๆนะ
อืม อืม
เด็กที่มาเล่นกับเราเนี่ยมันเป็นเด็กที่สมัครใจมา
อืม
เราไม่ได้คัด มันก็เลยมีบางตำแหน่ง
อืม
และบางตำแหน่งไม่มีเลย
ก็ไม่ได้อืม
ใช่บางตำแหน่งคือแบบไม่ได้มีมา test กับเราเลยนะ
อืม
เราก็มาฝึกเอาเด็กจากไม่เป็นบ้างอะไรบ้างนะ
อืม
มีหลายตำแหน่งที่ซ้ำกันนะแต่ทีนี้ถ้าเราถ้าผมคัดเกรดเด็กนะเป็นเลเวลเด็กเนี่ยตั้งแต่สิบสองขวบถึงสิบเจ็ดขวบเนี่ย
อืม อืม
มันมีเด็กที่ผมพึงพอใจในขีดความสามารถเขาเนี่ยผมว่าก็น่าจะประมาณสักเจ็ดแปดคนนะที่ที่ที่ผมว่าพัฒนาไปเล่นในระดับสูงของประเทศได้นะ
ก็ยังดี อืม อืม
อันนี้ผมกำลังประคบประหงมพวกเขาอยู่ ส่วนคนอื่นๆเนี่ยผมก็ฝึกเพื่อให้เขาทันกันครับ
อืม ครับ